ความเป็นธรรมเฉยเพราะว่าบ้านเมืองทุกวันนี้มันไม่ได้รับความเท่าเทียมในสังคมครับ
อืม
คนรวยก็อยู่บ้านไม่ติดคุกทำผิดก็อยู่สบายครับ ส่วนคนจนนี่ต้องติดคุก เพราะว่าไม่มีเงินจะไปสู้คดีกับเขาครับ และหลายคดีครับเห็นตัวอย่างทุกคนก็รู้ว่าทุกคนก็เป็นสื่อกันอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดดีกว่าครับ
เฮ้ยเราเล่นดนตรีเราเป็นมืออะไรเนี่ยเล่น
ผมเป็นมือกีตาร์ครับ
อะไร
พี่นักร้องนี่เขาอยู่วง The Shock Chuck ครับ เป็นวงพังครับ
ฮะ คนไหนเพื่อนนี่เหรอ
คนนี้ครับคนที่ถูกยิง
อ๋อที่หน้าลาด11ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราอยู่วงอะไรครับ
ผมอยู่วง Drunk All Day ครับ
Drunk All Day
ดังออเดย์
ครับ
มันแปลความหมายว่าไงวะ
แปลว่าเมาทั้งวันครับพี่
ถูกว่า
ไม่ได้เมาเหล้าแบบเมาในเสียงเพลงอะไร
เออนึก
พี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ผมได้ไหมครับขอบคุณมากครับพี่
ใช่
แต่พี่ลืมไปเปล่าว่าในคุกมันไม่มีชามาพี่กินลำบาก
อืม
ซื้อข้าวดีกว่าพี่
ถ้าอยู่สบายใครก็อยากจะเข้าไปอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิพี่ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อ่า อืมทำผิดต้องทำ
ไม่มีใครจ้างนะ
<laughs> ไม่มีใคร
ผิดเองต้องเข้า
ไม่ได้มีใคร
จ้างครับ
กฎเกณฑ์เขาสิ
จ้างนะ
ผมเต็มใจยอมรับเลย
ทำ
อืม
ครับ
เบิร์เลยยาวยาวมาเลยใช่ไหมเนี่ยเจอตรงไหนเอ๊ะตรงนี้ก็เอา
ยาวมาเลยครับ ใช่ครับ ก็ว่าจะมาถึงพหลโยธินเหมือนกันแต่สีหมด
จะเอาด้วยเหรอ
อ่า
สีหมดก่อนครับ
อ๋อจะเอาด้วย
อ๋อ
สีหมด
อ๋อ
สีหมดก่อน
ก่อนใช่ครับ
คือตำรวจถ้าสีไม่หมดเนี่ยที่หน้าโรงพักก็เอาด้วย
ถ้า ใช่อาจจะไปถึงราบ11เลยก็ได้ไม่แน่ครับ
ไม่ ที่เล็งๆไว้หน้าโรงพักจะเอาตรงไหน
ก็ ว่าจะตรงป้ายเลยมั้งครับ
ตรงป้ายลาด11ก็จะเอาตรงป้าย
<laughs> ครับ
อ๋อ
โอ้โห ยืนยันเลยครับ ผมเป็นเด็กพังธรรมดาเด็กกระจอกกระจอกเลยครับ
อืม แล้วไอ้ตรงนั้นมันบิ้วอะไรวะถึงแบบ
สัญลักษณ์
ฮะมันบิ้ว
บิ
มัน
อะไรถึง
วทำไมต้องเป็นสัญลักษณ์นั้นนะ
คือ
คือต้องออกมาพ่นเนี่ย
ก็ผม
มันยังไง
เชื่อใน ความเท่าเทียมของทุกคนนะครับ เพราะทุกคนยังไงก็ต้องตายทุกคนอยู่แล้ว ไม่มีใคร
ก่อนหน้าที่คิดจะเนี่ยที่นั่งทำอะไรอยู่ก่อนที่คิดจะเอาไปซื้อสีสเปรย์มาพ่นทำอะไรอยู่
สูงมากกับใครหรอกครับ ฟังเพลงครับ
เพลง
ฟังเพลงวงตัวเองครับ
อ่า
ลองไปฟังดูนรกคนจนครับ ชื่อเพลงนรกคนจน
แต่งเองป่ะ
แต่งเองครับ แต่งเองครับ
เราแต่งเอง
ใช่ครับ
ขายที่ไหนวะเทปเองอะ
ก็ใน YouTube ก็มีแล้วก็ขายเองพี่ทำเองขายเอง
อ๋อเป็นอินดี้ใต้ดินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมขายมานานยัง
มันคืออนาชีครับพี่
ก๊อปมาจากในเน็ตป่ะอันนั้นที่
ไม่ได้ก๊อปครับ ผมก็สักแขนที่แขนเหมือนกันครับ
สักเอง แล้วศึกษาความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนี้ยัง
ครับ ศึกษามานานแล้วครับ ผมชอบ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ก็ ตั้งแต่มัธยมครับ
อืม
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
เฮ้ยเรานับถือซาตานอะไรป่ะ
ไม่นับถือครับผมเชื่อในการกระทำ
ไม่ใช่ไหม เชื่อในการกระทำมากกว่า
ว่าทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นครับ
อืม
ศาสนามันเกิดขึ้นจากความเชื่อของทุกคนครับ ว่ามันมีแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
เจเจโชว์รอยสักหน่อยเลย
แล้วศาสนาพุทธได้ศึกษาบ้างไหม
ดึง
เจ
ไม่
ได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
เออ
ผมก็ศึกมาแล้วครับ เพิ่งบวชมาแล้วครับ
อ๋อนี่นี่
ศึกแล้วบวชแล้ว
อ๋อ
อืม แต่เราก็ยังเชื่อในศาสนาพุทธว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว
ใช่ครับ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วทุกศาสนาอยู่แล้วครับ
นั่นขอที